สวัสดีครับ ปรีรันนิยายวายในดวงใจ นำพานิยายวายเรื่องมาเฟียที่รัก กลับมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังในตอนที่ ห้าสิบสาม ครับ ตอนนี้มีชื่อว่า ช่วยผมด้วยครับ เรามาติดตามลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องเฟิร์น และก็เรื่องราวความรักของพวกเขาทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อคืนผมวางโทรศัพท์จากป้าได้ หนังสือก็ยังไม่ทันได้อ่าน กลับเผลอหลับไปเฉยเลย เช้าวันนี้เลยรู้สึกงัวเงียยังไงไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่า นอนเยอะมากก็เป็นได้ หน้าตาไม่สดชื่นเลย ไม่ค่อยได้นอนเหรอคะเมื่อคืนน่ะ <laughs> แหมพี่จวง หัวเราะอะไรครับ นอนน้อยอะไร นอนเยอะนะสิไม่ว่า อ๋อ นอนเยอะ ทำไมนอนเยอะได้ล่ะคะ ก็เห็น แน่ พี่จวงหมายถึงคุณทีใช่ไหมะ ผมไล่ให้เขากลับห้องนอนของเขา ผมก็เลยรีบนอนเลย มีเรียนเช้า ตอนเย็นเลิกไว จะรีบกลับมานะครับ ไปละ นายใหญ่ก็บอกว่าจะรีบกลับ <laughs> หืม เดี๋ยวนี้พี่จวงอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่คุยด้วยแล้ว ไปแล้วครับ แปลกจัง พักหลังมานี้ ไม่รู้เป็นอะไร โดนแซวตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลย ไม่รู้ว่าเมื่อเช้า ทีโคพูดอะไรกับพี่จวงไปบ้าง นี่ขนาดว่าตื่นแต่เช้าแล้ว ผมก็ยังไม่เจอเขาเลย นี่เขาไปทำงานตั้งแต่ไก่โหเลยเหรอเนี่ย จะว่าไปเขาเป็นคนที่ตื่นแต่เช้า นอนดึก ทำงานเยอะ ไม่ค่อยได้พักผ่อน วันๆก็ไม่รู้ว่าได้กินอะไรหรือเปล่า ดีแต่นั่งรถเดินทางก็บ่อย กว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำ เฮ้ย นี่เราเป็นห่วงเขาอยู่เหรอเนี่ย แต่ก็ น่าเป็นห่วงจริงๆนั่นแหละ เช้านี้ลุงบรรจงไปส่งผมที่มหาลัย เหมือนเคย ความจริงผมก็ไปเองได้นะ แต่มีบางคนไม่ยอม จะใครซะอีกล่ะ ก็ทีโคพิอัสจอมบงการ ลุงบรรจงบอกว่าจะรอรับผมกลับไปด้วยเลย เนื่องจากผมมีเรียนแค่สองวิชา แป๊บเดียวก็เสร็จ แกถึงไม่อยากขับรถกลับไปกลับมาให้เสียเวลา พอถึงเวลาเลิกเรียนชั่วโมงสุดท้าย ผมก็รีบวิ่งแจ้นไปหาลุงแกที่รถเลย สงสารแก เพราะแก รอมาตั้งแต่เช้า อีกอย่างหนึ่งผมตื่นเต้นจัง อยากรีบกลับบ้านหัสดินเต็มที ในระหว่างที่นั่งรถกลับบ้านนั้น จู่ๆความคิดแวบหนึ่งก็ขึ้นมาในหัว ทำไมทีโคถึงได้มีความคิดว่า ควรไปหาป้าผมที่บ้าน ทั้งที่ตอนแรกเขาลักพาตัวผมมาที่นี่ด้วยซ้ำ หรือว่า เขาจะสำนึกผิด เอ๊ะ เขา คลับคล้ายคลับคลาว่า จะจำผมได้แล้วนี่นา หรือว่า เป็นเรื่องเมื่อห้าปีก่อนนั้นด้วย คงจะสำนึกผิด เรื่องเมื่อห้าปีก่อนนั้นด้วยแน่ๆเลย ทันทีที่รถแล่นเข้าไปจอดที่หน้าบ้าน ลุงบรรจงวิ่งมาเปิดประตูรถให้กับผม พี่จวงก็ออกมายืนรอ พร้อมกับส่งรอยยิ้ม ราวกับว่าผมเป็นเจ้าของบ้านเลย พี่จวงครับ คราวหลังไม่ต้องมายืนรอก็ได้นะครับ แค่ลุงบรรจง ขับรถไปรับไปส่งที่มหาวิทยาลัย ก็รู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้วล่ะครับ ไม่มากเกินไปหรอกค่ะคุณเฟิร์น ถ้ามันเป็นคำสั่งของนายใหญ่ เขานี่นะ สั่งอะไรมั่วซั่ว แต่ถึงนายใหญ่จะไม่สั่ง พี่จวงก็เต็มใจออกมายืนรอคุณเฟิร์นทุกวันอยู่แล้วล่ะค่ะ ผมก็เหมือนกันนะครับคุณหนู เออ เออ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดี ทั้งลุงบรรจงก็พูดเสริมขึ้นมาอีกคน แถมยังเรียกผมว่าคุณหนูอีกด้วย ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ เข้าบ้านกันนะคะ ไปค่ะ พี่จวงตัดบททันทีที่ผมกำลังจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่าง เลยต้องรีบหุบปากแทบไม่ทัน ในขณะที่เดินขึ้นบันไดเข้าไปในบ้าน เสียงเจี๊ยวจ้าวดังแว่วมาแต่ไกล ผมมองลอดช่องหน้าต่างไป ก็เห็นพวกคุณคุณทั้งสามคนนั้นกำลังเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำ เล่นกันอย่างสนุกสนาน เอ๊ะ ทำไมอยู่กันแค่สองคน แล้วอีกคนล่ะ ผมเดินผ่านก็เฝ้ามองอย่างสนใจตลอดทาง จนพี่จวงหันกลับมาแล้วเอ่ยถามขึ้น อยากว่ายน้ำเหรอคะ อ๋อ ไม่อะครับ ผมว่ายน้ำไม่เป็น ผมตอบพร้อมกับส่งยิ้มเขินๆให้กับพี่จวง ความจริง ผมอยากว่ายน้ำมากๆ ตั้งแต่เด็กมาแล้วที่คุณตาของผม จมน้ำแล้วก็เสียชีวิตไป ผมก็เคยเกือบจมน้ำเหมือนกัน จากนั้นก็ถูกป้าสั่งห้าม ไม่ให้เล่นน้ำโดยเด็ดขาด และปลูกฝังความน่ากลัวนั้นให้กับผมเสมอมา นี่เธอ เมื่อกี้ตอนที่ฉันเดินผ่านไปทางห้องโถงใหญ่ เห็นอีเฟิร์นมันเลิกเรียนมาแล้วล่ะ ฉันได้ยินมัน พูดกับ อีจวงว่า มันว่ายน้ำไม่เป็นละ มันนอกเนาะ โตจนป่านนี้แล้วก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกอะ <laughs> โอ๊ย <laughs> ขำกลิ้ง ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ งั้นก็ไปชวน มันมาว่ายน้ำด้วยกันสิ เดี๋ยวฉันจะสอนมันเอง ว่าการว่ายน้ำที่ถูกต้อง ต้องทำยังไง อุ๊ย เอางั้นเลยเหรอ อืม <laughs> ผมมองผ่านทางหน้าต่างห้องนอนผม ในขณะที่ขึ้นมาเปลี่ยนชุด เห็นพวกเขาหัวเราะร่า พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน น่าสนุกจังเลยนะ อยากว่ายน้ำเป็นบ้าง แต่ก็ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราให้พวกคุณคุณไปแล้ว เราไปนั่งเล่นที่ริมสระว่ายน้ำกันไหมคะ อ๋อ ครับ ได้เหรอครับ ได้สิคะ ของทุกอย่างในบ้านนี้เป็นของนายใหญ่ และก็เป็นของคุณเฟิร์นด้วย อืม ถ้างั้น ก็ได้ครับ พี่จวงคงสังเกตเห็นว่าผมมองอยู่นานหลายครั้งแล้ว จึงได้ชวนให้ผมลงไปนั่งเล่นที่นั่น หลังจากที่พวกเขาไปกันแล้ว แค่นั่งใกล้ๆสระว่ายน้ำเฉยๆ คงจะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ผมนั่งกวัดแกว่งมือไปมาช้าๆ ข้างๆสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ น้ำใสๆเย็นๆสีสวยๆ ผมเพิ่งเคยได้สัมผัสเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย มันเย็นมากๆจริงๆ ถ้าได้ลงไปว่ายน้ำก็คงจะดี ขนมของว่างกับน้ำแดงมาแล้วนะคะคุณเฟิร์น ขอบคุณครับพี่ พี่จวงเรียกให้ผมไปกินขนมหวานกับน้ำแดงที่เธอเตรียมไว้ให้ เธอยกมาเสิร์ฟแล้วก็วางบนโต๊ะเล็กๆข้างสระว่ายน้ำ ดูอีจวงสิ ปฏิบัติรับใช้ อีเฟิร์นยังกับมัน จ่ายเงินเดือนให้อย่างนั้นแหละ หมั่นไส้จริงๆเลย ฉันมีแผนล่ะเธอ แผนอะไรนะ นั่นนี่สิ จวง จวง มานี่หน่อยสิ สร้อยคอฉันหายอะหายังไงก็ไม่เจอ แกมาหาให้ฉันหน่อยสิ เร็วเร็ว เร็วเร็วรีบมาช่วยหาเร็วเข้า หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เสียงแผดแปดหลอด ของใครบางคน ดังลงมาจากชั้นบนของบ้าน เขาคนนั้นชื่อคุณคิม หนึ่งในพวกคุณคุณสามคน เขาโวยวายเสียงดังลั่น เรียกพี่จวงให้ขึ้นไปหาของบางอย่างให้ ไปเถอะครับพี่จวง เดี๋ยวจะมีปัญหา เดี๋ยวพี่จวงมานะคะ คุณเฟิร์นทานของว่างแล้วก็อ่านหนังสือรอไปก่อนนะคะ พี่จวงวางของได้ก็รีบเดินปรี่ขึ้นไปข้างบน เหลือแค่ผม ที่นั่งอยู่ที่ข้างสระว่ายน้ำคนเดียว น่ารำคาญจริงๆ ไม่มีบ้านอยู่กันหรือไง หรือว่าทีโคจะจับพวกเขามา เหมือนกับเราในตอนแรก เฮ้อ พอพอพอ เลิกคิด ปวดหัวเปล่าๆ จะว่าไปบรรยากาศดีเลยทีเดียว ถึงจะไม่ได้เล่นน้ำ แต่ก็รู้สึกเย็นสบายใจ ดีจริงๆเลย ที่ข้างสระว่ายน้ำเนี่ย มาเล่นน้ำด้วยกันไหม เออ คุณ ผมสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงใครบางคน ดังมาจากทางด้านหลัง สองคนนี้เดินมาใกล้ผมทุกที ทุกที รู้สึกแปลกๆยังไง ไม่รู้เหมือนกับจะมีเรื่องเลยแฮะ ผมจึงรีบลุกขึ้นยืน ทำท่าจะเดินออกไปจากตรงนี้ทันที แต่ทันใดนั้นก็ถูกคว้าหมับเข้าที่แขนอย่างแรง จะไปไหนล่ะ เสียมารยาทจริงๆเลยคนเขาอุตส่าห์ชวน ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าอย่างนั้น เล่นไปคนเดียวแล้วกัน ไม่เล่นด้วยล่ะ คำพูดนิ่งๆ พร้อมกับสีหน้าเยือกเย็นร้ายกาจของเขา ทำให้ผม รู้สึก ขนลุกซู่ ไปทั้งตัว อ๊ะอ๊ะ อ๊ะ สองคนนั้นแกล้งทำเป็นหันหลังให้แต่แล้วก็ ผลักผม ให้หงายหลังลงไป เหมือนกับภาพ สโลไลฟ์ในหนัง ทันทีที่แผ่นหลังของผม สัมผัสผิวน้ำ แล้วร่างก็ค่อยๆจมลงไป ภาพในวัยเด็กนั้น ก็ลอยเข้ามาในหัว ตัวของผม ไม่ได้ลอยอยู่เหนือน้ำได้เหมือนในหนังนั่น แต่มันกำลังแสดงให้เห็นว่า ฉากที่ผม กำลังจะจมลงไป และเป็นฉากที่ผม กำลังจะตาย ใครก็ได้ ช่วยที ผมรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ได้ร่างกายเหมือนถูกถ่วงเอาไว้ด้วยอะไรที่หนักมากๆจะพูดหรือบอกใครก็ไม่ได้ ในขณะที่ผมตะเกียกตะกาย จนหมดแรง ร่างกายหนักๆของผมมันก็ค่อยจม ลงไปสู่ก้น ของสระน้ำช้าๆหูของผมเริ่มไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว และทุกอย่างมัน ก็เริ่มมืดดับลงไป ทุกอย่าง มันมืดไปหมด ว้าย คุณเฟิร์นจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที คุณเฟิร์นจมน้ำช่วยคุณเฟิร์นที มาลิวิ่งหน้าตาตื่นไปยังชั้นบนเคาะประตูห้องนอนของคุณคิม เสียงดังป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 ัง ใครกันนะ คุณคิมตะคอกถามเสียงดังแล้วเดินดิ่งไปเปิดประตู พี่จวงคุณเฟิร์นจมน้ำ คุณเฟิร์น เดี๋ยวก่อนสิหาสร้อยยังไม่เจอเลยจะรีบไปไหนอะ สร้อยอะไรคะ ก็สร้อยคอฉันน่ะสิมันหาย แล้วที่คอนั่นแหละคะอะไรอ่ะ อุ๊ย ตายจริง หาเจอละ ขอโทษทีนะ ที่รบกวน <laughs> นี่คุณคิม หลอกจวงให้ขึ้นมาเหรอคะ ถ้าคุณเฟิร์นเป็นอะไรไป คุณต้องรับผิดชอบด้วยชีวิต จบตอนที่ห้าสิบสามลงไปแล้วนะครับชื่อตอนว่าช่วยผมด้วยครับ เรา มาเอาใจช่วย น้องเฟิร์นกันนะครับตอนนี้ น้องเฟิร์น จมน้ำลงไปแล้ว โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไป ว่าน้องเฟิร์นของเรา จะรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปหรือเปล่า หรือว่า จะเกิดโศกนาฏกรรมอะไรขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายเสียง คลิปต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าที่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกบ๊ายบายครับ